สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ เจอกันอีกแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คาบนี้ก็จะเป็นคาบเรียนที่ ยี่สิบหก แล้วนะคะ ประจำวันที่ เก้า สิงหาคม หกสี่ นะคะ ซึ่งเหมือนเดิมนะคะ ครูเจอกับครูพี่พี่นันแล้วก็ครูพี่ติ๋มนะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับวิทยาศาสตร์เราจบหน่วยที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยเราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่สองเนี่ย จะไม่ได้ตรงตามในหนังสือเรียนของนักเรียนตามบทเรียนในหนังสือเรียนนะคะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องสารรอบตัวนะคะ จะไปอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ห้าในหนังสือเรียนนะคะ แต่ตามโครงสร้างรายวิชาเนี่ยเรื่องนี้จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเราจะมาเรียนเรื่องนี้ก่อนนะคะ ซึ่งมันก็จะเริ่มตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ซึ่ง เอ่อเรื่องเรื่องนี้เนี่ยจะมีอยู่หนึ่งเรื่องหลักๆที่เราต้องเรียนนะคะ ก็คือการแยกสารผสมนะคะ ซึ่งก่อนที่จะเราไป เราจะไป ทดทดลองหรือว่าทำการแยกสารผสมเนี่ยนักเรียนต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสารผสมก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสารผสมอย่างเดียวเลยในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ ซึ่งนักเรียนก็สามารถเปิดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดไปพร้อมๆกับการดูคลิปวิดีโอ PowerPoint นี้ได้เลยในครั้งที่แล้วนะคะครูติ๋มกับครูนันก็ให้นักเรียนเนี่ย
เลยนะคะ
ทำกิจกรรมลองทำดูในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ให้นักเรียนเนี่ยอ่านหนังสือในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดไว้ล่วงหน้าแล้วด้วยนะคะ วันนี้ก็จะครูก็จะ มาอธิบายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสารผสมในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ เอ่อก่อนอื่นเนี่ยนักเรียนต้องเข้าใจกับคำว่าสารก่อนนะคะ เราเรียนเรื่องสารผสมแต่เราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสารก่อน สารก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ สิ่งที่เราสัมผัสได้นะคะ มีที่อยู่นะคะ มีน้ำหนัก ต้องการที่อยู่แล้วก็มีน้ำหนักนะคะ ทีนี้สารต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย มันสามารถใช้เกณฑ์หลากหลายในการจำแนกสารออกมาเป็นประเภทต่างๆเยอะแยะได้หมดเลยนะคะ จากที่นักเรียนเคยทราบเคยเรียนมาแล้วคือการจัดจำแนกสารโดยใช้สถานะของสารเป็นเกณฑ์ ซึ่งจะแบ่งได้เป็นสามสถานะก็คือ สารที่เป็นมีสถานะเป็นของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สใช่ไหมคะ อันนั้นก็คือเราสามารถเราจำแนกสารโดยใช้สถานะของสารเป็นเกณฑ์ แต่ก่อนที่จะเรียนนะคะ เรื่องสารผสมเนี่ยนักเรียนมาทำความเข้าใจเรื่องสารก่อนนะคะ ซึ่งในนี้นะครูติ๋มจะอธิบายการแยกสารโดยใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์นะคะ ซึ่ง การแยกสารโดยใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์เนี่ยมันจะสามารถนะคะแบ่งสารออกเป็นได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมนะคะซึ่งสารเนื้อเดียวมันก็จะสามารถจำแนกแยกย่อยออกไปได้อีกก็จะแบ่งเป็นสารบริสุทธิ์กับสารละลายนะคะ ส่วนสารเนื้อผสมก็จะแบ่งเป็นสารคอลลอยด์กับสารแขวนลอยนะคะ ซึ่งในสารบริสุทธิ์นะคะก็จะแบ่งได้แยกย่อยไปอีกนะคะเป็นธาตุสารประกอบสารประกอบก็จะแบ่งเออโทษโทษธาตุก็จะแบ่งเป็นแยกย่อยได้อีกนะคะจะมีธาตุที่เป็นโลหะกึ่งโลหะอโลหะตรงนี้นะคะส่วนตรงนี้นะคะครูติ๋มจะไม่พูดถึงก่อนเพราะตรงนี้นะคะในเรื่องของสารบริสุทธิ์ นักเรียนจะไปเรียนในรายละเอียดตอนที่นักเรียน เรียนม.ต้นนะคะ อันนี้เนื้อหาตรงนี้น่าจะอยู่ตอนม.ต้นนะคะตรงนี้ค่อยไปทำความเข้าใจนะคะหลังจากนี้ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะสำหรับระดับชั้นของเราครูติ๋มขอตัดกรอบตรงนี้ออกมานะคะ เราจะเรียนในส่วนของตรงนี้ก่อนนะคะก็คือเรื่องของ ไปเชื่อมต่อในเรื่องของสารผสมนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาทำความเข้าใจตรงนี้ อ่ะทีนี้เราตัดนะคะจากตรงนั้นมามาไว้ตรงนี้แล้วนะคะเอ่อในส่วนของการเชื่อมเนื้อหาไปไป เชื่อมเนื้อหาตรงนี้ไปเกี่ยวกับเรื่องของสารผสมนะคะที่อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ยครูติ๋มจะอธิบายมาเป็นลำดับขั้นนะคะ ก็คือจากเมื่อกี้นะคะสารถ้าเราแยกโดยใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์เนี่ยเราจะแบ่งได้เป็นสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสม ซึ่งสารเนื้อเดียวก็จะแบ่งได้เป็นสารบริสุทธิ์กับสารละลายนะคะแล้วก็สารเนื้อผสมก็จะแบ่งได้เป็นสารคอลลอยด์กับสารแขวนลอยนะคะ ทีนี้ที่เราจะเรียนเนี่ยมันก็คือสารผสม ทีนี้ทั้งสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสมเนี่ย มันจะมีส่วนที่เป็นสารผสมอยู่นะคะ ตัวที่เป็นสารผสมนะคะก็จะมีสารละลายนะคะสารคอลลอยด์แล้วก็สารแขวนลอยนะคะ สารละลายก็จะอยู่ในกับกลุ่มสารเนื้อเดียวใช่ไหมคะส่วนสารเนื้อผสมเนี่ยก็จะจำแนกเป็นสารผสมหมดเลยตรงนี้นักเรียนต้องแยกคำว่าสารเนื้อผสมกับสารผสมให้ได้นะคะว่ามันเป็นคนละส่วนกัน ถ้าสารเนื้อผสมเนี่ยจะมีสารคอลลอยด์กับสารแขวนลอยแต่ถ้าเป็นสารผสมก็จะมีสารละลายสารคอลลอยด์สารแขวนลอยด้วยนะคะซึ่งสารสารผสมเนี่ยก็จะมีส่วนของสารเนื้อเดียวอยู่ในนั้นด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจแต่ละตัวตรงนี้ทำความเข้าใจแผนภาพตรงนี้ให้ได้นะคะนักเรียนจะได้ไม่สับสนนะคะเดี๋ยวเราไปดูทีละตัวนะคะ สารผสมนะคะสารผสมก็คือสารที่ประกอบด้วยสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปผสมอยู่รวมกันนะคะซึ่งสารผสมเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็จะมีทั้งสารเนื้อเดียว และก็สารเนื้อผสมสารเนื้อเดียวก็จะมีสารละลายใช่ไหมคะที่เป็นสารผสมส่วนสารเนื้อผสมก็จะมีสารคอลลอยด์กับสารแขวนลอยนะคะ อ่ะเรามาดูตัวแรกนะคะ สารละลายนะคะสารละลายก็คือสารผสมที่เป็นสารเนื้อเดียวนะคะ เออที่เราจัดมันเป็นสารเนื้อเดียวเพราะว่าตอนที่มันผสมกันอยู่เนี่ยมันผสมกลมกลืนกันมองเห็นเป็นเนื้อเดียวถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราจะดูไม่ออกเลยมันคือสารผสมนะคะซึ่งสารผสมที่เป็นสารเนื้อเดียวนะคะก็คือกลุ่มของสารละลายเนี่ย ก็จะแยกไม่ออกเลยนะคะมองเผินๆเหมือนสารบริสุทธิ์เลยนะคะก็คือมองไม่ออกนะคะซึ่งสาร ละลายนะคะหรือสารผสมที่เป็นสารเนื้อเดียวเนี่ยก็อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นน้ำเชื่อมนะคะน้ำเชื่อมก็จะเกิดจากการผสมกันของน้ำตาลทรายกับน้ำนะคะรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราก็เป็นสารผสมที่เป็นสารละลายนะคะอีกอันหนึ่งก็คือน้ำเกลือนะคะน้ำเกลือก็คือสารผสมนะคะที่รวมกันระหว่างเกลือนะคะที่เป็นของแข็งกับน้ำเปล่านะคะผสมรวมกันก็จะกลายเป็นน้ำเกลืออันนี้เป็นสาร ผสมที่จัดเป็นสารเนื้อเดียวนะคะก็คือกลุ่มของสารละลายนั่นเองยังมีสารอื่นๆอีกนะคะเดี๋ยวครูติ๋มยกตัวอย่างให้สองตัวแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวสารอื่นๆเราค่อยไปทำความรู้จักในเนื้อหาถัดไปนะคะ ต่อไปนะคะสารผสม นะคะอีกอันนึงก็คือสารเนื้อผสมนะคะถ้าพูดถึงสารเนื้อผสมเนี่ย สารเนื้อผสมเนี่ยจะแบ่งเป็นสารคอลลอยกับสารแขวนลอยใช่ไหมคะแต่ทีนี้สารคอลลอยเนี่ยมันเรียนในระดับชั้นม.ต้นนะคะเดี๋ยวนักเรียนค่อยไปทำความรู้จักตอนนักเรียนอยู่ม.ต้นนะคะแต่ถ้าให้พูดถึงคร่าวๆนะตอนนี้นะคะสารคอลลอยเนี่ย มันจะมีลักษณะคล้ายกับสาร เนื้อผสมที่เป็นสารละลายมากๆนะคะก็คือคล้ายกับสาร เนื้อเดียวมากๆเลยนะคะแยกเกือบไม่ค่อยออกแต่มันจะมีหลักที่ทำให้มันแยกออกมาได้ว่าแท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่สารเนื้อเดียวนะคะมันจัดเป็นสารเนื้อผสมนะคะ อีกอันนึงก็คือสารแขวนลอยเดี๋ยวสารแขวนลอยเนี่ยเราจะไปทำความเข้าใจในสไลด์ถัดไปนะคะทีนี้พูดถึงสารเนื้อผสมก่อนถ้าสารเนื้อผสม นะคะที่เรา เออเห็นไม่ผสมกลมกลืนกันนะคะมองมองมองออกเลยว่ามันไม่ใช่สารเนื้อเดียวกันนะคะนี่ก็จัดเป็นสารเนื้อผสมเหมือนกันนะคะก็อย่างเช่นพวกพริกเกลือนะคะ พริกน้ำปลาหรือว่าเครื่องแกงต่างๆนะที่เรามาทำแกงพวกนี้เนี่ยจะเป็นสารผสมที่จัดเป็นสารเนื้อผสมนะคะก็คือเรามองเห็นเลยว่ามันไม่ได้ผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันสามารถเห็นว่านี่พริกนะนี่มะนาวนะนี่กระเทียมนะก็คือเรามองเห็นว่ามันมันไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะก็คือมองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่ถ้าสารเนื้อผสมที่เป็นสารแขวนลอยล่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดู สารเนื้อผสมที่เป็นสารแขวนลอยเนี่ยจะมีจุดแตกต่างจากสารเนื้อผสมสักครู่เมื่อสักครู่นะคะเป็นสารเนื้อผสมเหมือนกันนะคะแต่ลักษณะของสารแขวนลอยเนี่ยจะมองเผินๆเนี่ยถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับสารเนื้อเดียวแต่มันแต่มันมองออกชัดเจนกว่าว่ามันมีสารอย่างอื่นล่องลอยอยู่ในของเหลวนั้นนะคะสารเนื้อผสมก็คือสารที่มีของแข็งที่มันไม่ละลายน้ำหรือว่าไม่ละลายในของเหลวเนี่ย มันกระจายอยู่ในของเหลวนั้นซึ่งการสังเกตก็คือเมื่อเราตั้งทิ้งไว้สักครู่เนี่ยมันจะตกตะกอนนะคะสารพวกนี้นะคะยกตัวอย่างก็อย่างเช่นน้ำโคลนนะคะน้ำโคลนก็คือน้ำที่มันมีพวกดินนะคะพวกโคลนต่างๆผสมอยู่นะคะเมื่อเราตักขึ้นมาเนี่ยเออมันมันเหมือนกับว่ามีละอองเล็กๆนะคะอยู่ข้างในนะคะมีเศษฝุ่นเศษดินเศษทรายอยู่ข้างในเมื่อเราตั้งทิ้งไว้สักครู่นะคะมันก็จะตกไอ้พวกของแข็งพวกนั้นมันก็จะตกตะกอนลงที่ก้นภาชนะนะคะสารพวกนี้เนี่ยเราเรียกว่าสารแขวนลอยนะคะก็คือจะเป็นสารผสมเช่นเดียวกัน อ่ะสรุปนะคะวันนี้เราทำความเข้าใจแค่ในหน้าหนึ่งร้อย สามสิบเจ็ดนะคะเดี๋ยวครูติ๋มจะมาสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรานะคะเรียนเรื่องการจำแนกสารนะคะหลังจากนี้เราจะเรียนเรื่องการจำแนกสารเออการแยกสารแบบต่างๆแต่ก่อนที่เราจะมาไปเรียนเรื่องเรื่องการแยกสารนักเรียนต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสาร นิดนึงก่อนนะคะซึ่งในนี้ครูติ๋มก็จะอธิบายนะคะการจำแนกสารโดยใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์เนี่ยจะแบ่งสารออกเป็นได้สองกลุ่มใหญ่ๆก็คือสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมนะคะซึ่งสารเนื้อเดียวก็จะมีสารบริสุทธิ์กับสารละลายซึ่งสารบริสุทธิ์ก็สามารถแยกย่อยไปได้อีกอย่างที่กล่าวข้างต้นในสไลด์ก่อนหน้านะคะซึ่งตรงนี้เราจะไม่ลงรายละเอียดเพราะเนื้อหาตรงนี้จะไปอยู่ในเนื้อหาของมอต้นนะคะ ส่วนสารเนื้อผสมนะคะจะแบ่งเป็นสารคอลลอยด์กับสารแขวนลอยนะคะซึ่งสารคอลลอยด์อย่างที่บอกนะคะเราจะก็จะไม่ลงรายละเอียดเหมือนกันนะคะซึ่งมันก็จะไปอยู่ในเรื่องของเอ่อเนื้อหามอต้นเหมือนกันแต่ที่จะพูดถึงก็เพราะว่าที่ต้องทำตรงนี้ก็เพราะว่าสารแขวนลอยเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ มันก็เป็นส่วนของสารเนื้อสารผสมด้วยนะคะซึ่งสารผสมเนี่ยก็จะมีทั้งสารละลายที่จัดเป็นสารเนื้อเดียวนะคะแล้วก็สารเนื้อผสมสารคอลลอยด์แล้วก็สารแขวนลอยนะคะสารพวกนี้เราเรียกว่าสารผสมนะคะซึ่งในเรื่องเนื้อหาถัดไปเนี่ย เราจะมาเรียนเรื่องการแยกสารผสมประเภทต่างๆนะคะว่าเราจะใช้วิธีการแยกสารผสมออกมาได้ยังไงบ้างเพราะว่าทำไมเราถึงต้องแยกนะคะเพราะว่าการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราจำเป็นต้องแยกสารชนิดหนึ่งออกจากสารชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะตรงนี้เราก็จะมาเรียนวิธีการแยกสารตรงนี้นะคะ และเดี๋ยวคาบหน้านะคะครูติ๋มก็จะมาอธิบายการแยกสารผสมแต่ละประเภทนะคะตรงนี้ก็นักเรียนทำความเข้าใจเนื้อหาตรงนี้นะคะถ้าฟังรอบเดียวแล้วไม่เข้าใจก็สามารถฟังซ้ำได้นะคะเพื่อให้เข้าใจยิ่งขึ้นแล้วก็หาเนื้อหาเพิ่มเติมดูนะคะดูในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเพิ่มเติมไปด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนื้อหามันค่อนข้างที่จะ สับสนนิดนึงครูติ๋มก็ถอดเนื้อความจากหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ออกมาเป็นแผนภาพให้นักเรียนเพื่อนักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถที่จะดูซ้ำแล้วก็อ่านเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสำหรับการเรียนนะคะ